โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเปร็งวิสุทธาธิบดี เป็นโรงเรียนที่เปิดดำเนินการจัดการเรียนการสอน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เมื่อปีการศึกษา 2538 ตั้งอยู่บนพื้นที่ธรณีสงฆ์ของวัดเปล่งราชบำรุง ซึ่งประกาศจัดตั้งเป็นโรงเรียน เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2537 ซึ่งในขณะนั้นนายสัมพันธ์ทองสมัคร ดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ด้วยเหตุผลตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการคือ เนื่องด้วยกระทรวงศึกษาธิการ เห็นควรขยายโอกาสทางการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายให้มากขึ้น ประกอบกับวาระที่นายโกวิทวรพิพัฒน์ ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ จะเกษียณอายุราชการในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2537 นี้ เพื่อเป็นเกียรติประวัติและเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของนายโกวิทวรพิพัฒน์ที่ได้สร้างคุณประโยชน์แก่วงการศึกษาไทยทุกระดับ ตั้งแต่ประถมศึกษา มัธยมศึกษา และการศึกษาผู้ใหญ่ ตลอดจนพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนทำให้การศึกษาของชาติพัฒนาก้าวหน้ายิ่งขึ้น กระทรวงศึกษาธิการเห็นสมควรจัดตั้งสถานศึกษา เพื่อเป็นเกียรติแก่นายโกวิทวรพิพัฒน์ ด้วยต่อมาได้มีการเปิดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อรองรับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นจนถึงปัจจุบัน นายพงษ์ระพีปรีดานนท์ได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เปร็งวิสุทธาธิบดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกษศิรินนเสน ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเปล่งวิสุทธาธิบดีค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ดิฉันขอยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินภายนอก ระยะที่ 2 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเปล่งวิสุทธาธิบดีค่ะ
คณะกรรมการประเมินคุณภาพภายนอกระยะที่ 2 โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเปล่งวิสุทธาธิบดี จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน นำโดย นายวิสรุตวินิจฉัยกุล ประธานกรรมการ นายบัณฑิตพัดเย็นกรรมการ และดร Bunrada Karnasuta กรรมการและเลขานุการค่ะ
ค่ะ และในวันนี้นะคะ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเปล่งวิสุทธาธิบดี ก็พร้อมที่จะตอบทุกข้อซักถามแล้วค่ะ
แล้วทำไมถึงบอกว่าเรื่องนี้เป็นนวัตกรรมครับผมเห็น ทุกโรงเรียนท่านจะทำเรื่องนี้กันหมด ท่านมีเหตุผลอะไรหรือมันแตกต่างจากที่เขาทำกันยังไงมันถึง เป็นนวัตกรรมได้
ค่ะจะเนื่องถ้าเราพูดถึงขอบข่ายของคำนวัตกรรมนะคะนั่นก็คือการสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาถูกต้องไหมคะค่ะสำหรับถังขยะใช่ค่ะที่ไหนก็ทำถังขยะได้หมดเลยแต่ความพิเศษของถังขยะคุณธรรมของเรานะคะนั่นก็คือการนำวัสดุที่อยู่บริเวณรอบๆโรงเรียนค่ะคือต้องบอกก่อนว่าพื้นที่บริเวณโรงเรียนเตรียมเปลงเนี่ยค่ะจะมีการเลี้ยงปลา เป็นจำนวนมากค่ะแล้วมันก็จะมีวัสดุตัวหนึ่งอะค่ะเป็นกลมๆซึ่งพอ มันหมดสภาพที่ใช้ในบ่อปลาค่ะเขาก็จะทิ้งเป็นจำนวนมากอะไรประมาณนี้ค่ะทีนี้พอเมื่อทิ้งเป็นจำนวนมากแล้วนะคะเราก็เลย เด็กๆเขาก็เลยนำวัสดุเหล่านี้ค่ะ นำมาเป็นส่วนประกอบของถังขยะ ค่ะแล้วก็ที่น่าประทับใจคือมันมีความคงทน แข็งแรงมากเมื่อนำมาใช้ค่ะ
ค่ะ ตอนแรกได้ยินนะคะ ตอนแรกว่าจะถามท่านไม่มากหรอกว่าจะดูสรุปจากคลิปวิดีทัศน์นะคะ แต่ตอนนี้ก็ขอเรียนถามก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเผื่อว่าน้องยังเปิด วิดีทัศน์ไม่ได้นะคะ วันนี้จะเรียนถามท่านผอ.นะคะ ว่า เตรียมเป็งโมเดลเนี่ยใครเป็นผู้คิดดำเนินการผู้ให้การสนับสนุนและ ได้ประโยชน์อย่างไร ค่ะ
เตรียมเป็นโมเดลนะครับ มาจากคำว่าจุดแรกคือ จุดมุ่งหมายการขับเคลื่อนองค์กรก่อนนะครับเราจะใช้ TOP ก่อนนะครับคือ Top ก็คือความเป็นเลิศในการสร้างการจัดการศึกษา นะครับเราใช้ ตัว T ตัว O และก็ตัว P นะครับ T ตัวแรกหมายถึง Trust คือความเชื่อมั่นนะครับ เราต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับ พี่น้องเพื่อนครูนักเรียน ผู้ปกครองนักเรียน องค์กรชุมชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆนะครับให้มีความเชื่อมั่นใน สถานศึกษาของเรานะครับ และตัว O นะครับก็คือ Owner คือความเป็นเจ้าของ สร้างความตระหนักนะครับให้พี่น้องเพื่อนครูบุคลากร ลูกๆนักเรียน นะครับตลอดจนชุมชนและกรรมการสถานศึกษาศิษย์เก่าก็ดีนะครับ ให้มีความรัก ความเป็นเจ้าของของโรงเรียนนะครับจะได้ช่วยกัน ทนุบำรุงรักษา โรงเรียนของเรานะครับมีงบประมาณอะไรก็นำมาสนับสนุนนะครับ และตัว P นะครับคือ professional ก็หมายความว่าผู้บริหารครูและบุคลากรนะครับจะต้องเป็น ครูมืออาชีพผู้บริหารมืออาชีพนะครับก็คือ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูของเรานะครับ เข้ารับการศึกษาดูงานอบรมต่างๆนะครับโดยแล้วก็นำกลับมาพัฒนามีการรายงานผลนะครับในจุดนี้
ของทางโรงเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมก็ดีในของนวัตกรรมในเรื่องของ ในส่วนอื่นๆก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ท่านใช้วิธีการเผยแพร่ ในรูปแบบไหนครับ
เผยแพร่นะคะ
นิยามนิดหน่อย
ถ้าเป็น
ครับ
ผลงานของเด็กเนี่ยเราจะเผยแพร่โดยการ จัดวันเปิดบ้านหรือวันแนะแนวอะค่ะเราจะเอาผลงานของเด็กที่ได้รับรางวัลนะคะเอาไปโชว์และก็อาจจะเอาไปให้ไปสอนน้องให้ทำนะคะอย่างเช่นคุณครูของเราเนี่ยเมื่อชนะเลิศหนังสือเล่มเล็กนะคะคุณครูของเราเนี่ยชนะเลิศหนังสือเล่มเล็กก็จะไปสอนโรงเรียน ใกล้เคียงนะคะโรงเรียนระดับประถมนะคะให้ทำนะคะแล้วก็โรงเรียนเขาก็เมื่อได้รับการขยายผลโดยการเอาเด็กของเราเนี่ยไปสาธิตไปทำไป ลองให้เด็กๆทำนะคะไปเป็นเหมือนคล้ายกับว่าพี่สอนน้องนะคะและโรงเรียนประถมที่ได้รับการขยายผลจากเราเนี่ยก็ ไปส่งหนังสือเล่มเล็กในระดับประถมของเขาก็ได้รับรางวัลนะคะที่เห็นได้ชัดก็คือ มีโรงเรียนสมอเซสุเหร่าสมอเซนะคะโรงเรียนพรหมานุเคราะห์อำเภอบางปะกงที่ได้รับการขยายผลของหนังสือเล่มเล็กในการวิธีการจัดทำเราก็ไปเผยแพร่วิธีการทำอะค่ะแล้วเขาก็สามารถที่จะ น้องๆเด็กๆที่โรงเรียนนั้นนะคะนำไปต่อยอดแล้วก็ส่งผลให้เกิด อะไรอะคะเกิดได้รับรางวัลในขณะนั้นนะคะ ก็อย่างเช่น ถังขยะคุณธรรมก็ไปเผยแพร่กับชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ จากสวนผักแบบชื้นก็จะมีการเผยแพร่ให้ในโรงเรียนนะคะทางครูลำแพนเนี่ยเมื่อชนะปุ๊บก็จะมานำโชว์พอนำโชว์ปุ๊บเด็กคนอื่นสนใจ ก็จะเปิดเป็นชุมนุม นะคะก็จะมีเด็กเข้ามาอยู่ในชุมนุมของคุณครูลำแพนนะคะจำนวนหนึ่งที่สนใจเนี่ยค่ะคือลักษณะการเผยแพร่ของโรงเรียนจะเป็นแนวนี้ค่ะในเรื่องของ ผลงานเด็กที่ ได้รับรางวัลแล้วไปนำเสนออย่างไรส่วนการเผยแพร่ในเรื่องของ ผลงานทางวิชาการโรงเรียนจะเผยแพร่โดยการ มีหนังสือนะคะทำหนังสือ ไปส่งผลงานของเราทางวิชาการส่งไปให้กับโรงเรียนที่มีบริบทใกล้เคียงนะคะ ส่งให้เขาลองทดลองใช้แล้วเขาก็จะตอบกลับมาเป็น หนังสือตอบรับว่าผลที่การใช้ของเขาเนี่ยเกิด ประโยชน์อะไรนะคะเราจะเป็นลักษณะแนวนี้ค่ะแล้วในส่วนของคุณครูกรรณิการเนี่ยได้รับเป็นวิทยากรนะคะได้รับเป็นวิทยากรของในระดับของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาฉะเชิงเทราเป็นวิทยากรในเรื่องของการอ่านสมรรถนะ การอ่านจับใจความสำคัญ เป็นวิทยากรในเรื่องของ การจัดทำหลักสูตรเป็นวิทยากรในเรื่องของการ จัดทำการเรียนการสอนแบบศตวรรษที่ 21 อะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้ค่ะโรงเรียนของเราจะมี ได้รับท่านผู้บริหารนะคะจะส่งเสริมในทุกๆด้านที่คุณครูเหมาะสมอะค่ะ
ขออนุญาตถาม คุณครูเกศศิรินณเสน กระบวนการนิเทศภายในโรงเรียนเนี่ยท่าน มีการจัดยังไงนะครับใช้แบบลักษณะไหนนะครับ เป็นแบบโดยตรงผู้บริหารหรือว่าแบบแบ่งความรับผิดชอบครูหัวหน้าสายนิเทศอะไร อยากทราบนะครับอยากทราบว่าท่านมีการดำเนินการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานที่ทำให้เกิดผลสำเร็จ ครับอย่างไรครับ ช่วยขยายผลนิดนึงครับ
ค่ะสำหรับกระบวนการนิเทศของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเป็นวิชาธิบดีของเรานะคะก็จะมีทั้งสองรูปแบบเลยค่ะก็คือจะมีการนิเทศในสายงานค่ะก็คือในแต่ละฝ่ายก็จะมีการประชุมพูดคุยกันนะคะ เพื่อแลกเปลี่ยน เรียนรู้รวมถึงการนำปัญหานะคะต่างๆเข้ามาวิเคราะห์เพื่อหา วิธีการแก้ปัญหาอันนี้นะคะในแต่ละฝ่ายก็จะมีการบริหารจัดการกันเองเช่นหนูเนี่ยจะอยู่ในฝ่ายบริหารทั่วไปนะคะแล้วก็ อยู่ในฝ่ายบริหารงานบุคคลนะคะ ท่านผู้ช่วยเนี่ยก็จะเรียกประชุมนะคะหากเรามีงานหรือว่ามีรายละเอียดต่างๆหรือมีปัญหาต่างๆนะคะเพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้นหรือ หาปัญหาเหล่านั้นค่ะและเมื่อ ทุกๆวันพุธนะคะทุกๆวันพุธตอนเย็นหลังเลิกเรียนค่ะตั้งแต่บ่าย 3:40 เป็นต้นไปอะค่ะทางโรงเรียนจะจัดการนิเทศทุกสัปดาห์ค่ะโดยจะมีท่านผู้อำนวยการพงษ์ระพีปรีดานนท์ค่ะเป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้นะคะค่ะเมื่อเราได้พูดคุยกันนะคะก็คือนำปัญหาในแต่ละสัปดาห์ค่ะมาพูดคุยปรึกษาแล้วก็นำไปปรับใช้อันนี้ก็เป็นในส่วนของการนิเทศค่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของ PLC ค่ะซึ่ง PLC ของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเป็นวิสุทธาธิบดีเนี่ยเรามีคุณครูนะคะเข้าร่วมกลุ่ม PLC เนี่ยครบทุกคนค่ะโดยจะมีกลุ่ม PLC แบ่งเป็นทั้งกลุ่มใหญ่นะคะซึ่งเป็นกลุ่มโรงเรียนเลยก็คือปัญหา ปัญหานักเรียนเข้าสายปัญหานักเรียนไม่ส่งงานต่างๆเหล่านี้แล้วก็ยังมี PLC กลุ่มย่อยนะคะมี PLC กลุ่มย่อยก็คือในส่วนของรายวิชาต่างๆค่ะเช่นหนูเนี่ยภาษาไทยนะคะก็จะมีการเข้าร่วมกลุ่ม PLC รายกลุ่มวิชาภาษาไทยแต่เรามีปัญหาค่ะท่านผู้ตรวจคะก็คือว่าครูในแต่ละหมวดเรามีปริมาณน้อยอะค่ะบางทีไม่สามารถที่จะเข้ากลุ่ม PLC ที่เป็นเฉพาะสาระการเรียนรู้ได้เราเลยใช้วิธีการแก้ปัญหาก็คือนำวิชาที่สามารถบูรณาการกันได้มารวมกันค่ะ เช่นวิชาภาษาไทยวิชาภาษาอังกฤษรวมกันอะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อเป็นการแก้ปัญหาส่วนวิชาพละศึกษาก็มีคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิชา ศิลปะดนตรีมีคนเดียวก็จะเป็นการรวมกลุ่ม PLC เพื่อแก้ปัญหาในส่วนของปัญหานักเรียนอ่านหนังขอไปค่ะนักเรียนส่งงานช้านักเรียนลาเรียนสายอะไรประมาณนี้แทนค่ะแล้วก็ยังมีการนิเทศห้องเรียนในการสอนนะคะท่านผู้บริหารหรือว่าท่านผู้ช่วยฝ่ายวิชาการนะคะก็จะมีการเข้าไปนิเทศคุณครูผู้สอนในแต่ละรายวิชานะคะโดยใช้วิธีการสุ่มค่ะท่านผู้บริหารก็จะเข้าไปดูนะคะ หัวหน้าหมวดก็จะเข้าไปดูในห้องที่เราจัดการเรียนการสอนแล้วก็มานั่งคุยกันว่าในห้องเกิดปัญหาอะไรหรือเรามีอะไรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขหรือพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ
อยากจะถามท่านผู้ปกครองครับท่านผู้ปกครอง ท่านผู้ปกครอง ตัวแทนผู้ปกครองนักเรียน วัฒนาวงมักกะนะครับ คุณวัฒนาครับ ในการนำเด็กเข้ามาเข้าเรียนในโรงเรียนเนี่ยครับ
ก็คือต้องกล่าวย้อนไปนิดนึงก่อนนะคะก็คือว่าโรงเรียนแห่งนี้นะคะ เป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพนะคะในระดับชุมชนแห่งนี้ แล้วก็มีการเปิดขยายโอกาสตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 อย่างที่ผอ.นะคะ แล้วก็คุณครูฝ่ายวิชาการได้กล่าวไปไว้นะคะ ก็คือสาเหตุที่พา ลูกหลานบุตรหลานนะคะ ส่งมา2คนเลยนะคะ ที่โรงเรียนแห่งนี้ก็เพราะว่าหนึ่งนะคะ ในด้านทักษะวิชาการนะคะ โรงเรียนแห่งนี้มีความเข้มแข็งนะคะ แล้วก็ดูแลใส่ใจนะคะ เด็กๆทุกคนนะคะ และบุตรหลานของดิฉันนะคะ อยู่ในระดับเกรดเฉลี่ยที่ดีขึ้น แล้วก็มี ทักษะชีวิตนะคะ ทักษะชีวิตในการดำรงชีวิตมีการจิตสาธารณะนะคะ แล้วก็ มีความ ปฏิบัติตนเองช่วยเหลือสังคมนะคะ ในการ อยู่ในสังคมนี้ได้อย่างมีความสุขค่ะ
ครับโอ้ครับพอจะถามใครได้บ้างนะนักเรียน
สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวณัฐพรอยู่ทองค่ะอยู่ชั้นม.6
ครับครูขอถามนิดนึงนะ
ค่ะ
ว่าทำไมอ่ะถึงอยากเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมเป็นประธานาธิบดีนะครับ
ก็คือมีพี่ชายเรียนอยู่ที่นี่ค่ะแล้วก็ หนูก็มาเรียนที่นี่กับพี่ชายค่ะแล้วก็ โรงเรียนไปแนะแนวตอนประถมค่ะ ก็มีกิจกรรมเยอะดีค่ะก็เลยมาเรียนที่โรงเรียนนี้ค่ะ
ครับแล้วหนูคิดว่าการจัดการเรียนการสอนที่นี่เป็นยังไงครับ
ดีนะคะคุณครูสอนหลากหลายดีค่ะเป็นกันเองด้วยค่ะก็เลย เรียนง่ายขึ้น
ครับ เห็นตอนเช้านี่ก็มีอะไรนะมี
กิจกรรม
ปฏิสัมพันธ์ มีอะไรปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับผู้เรียนนะใช่ไหมใช่ไหม
กิจกรรมโฮมรูมค่ะแล้วก็
เออโฮมรูมอ่ะ ครับก็มีโฮม
หน้าเสาธงด้วยค่ะ
ครับรู้สึกเป็นกิจกรรมที่เด่นเนี่ยรู้สึกเลยนี่เด่นเด็กนี่มาส่งเสริม
ก็จะมีครูประจำชั้น
พฤติกรรม แก้ปัญหาอะไรต่างๆนะครับ
ด้วย
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเปร็งวิสุทธาธิบดีค่ะโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเปร็งวิสุทธาธิบดีจะไม่หยุดพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้ประสบผลสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ